โซน บังกาลอร์ ก็จะคล้ายๆแถวๆพุทธคยาเนาะ แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่า ภาษาเนี่ยเขาอีกใช้ภาษาหนึ่ง ใช้ภาษาแปลกๆแต่เวลาพูดก็ พูด ฮินดีบ้างภาษาอะไรบ้าง เรียกภาษาอะไรจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขาบอกอยู่ วัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกัน
หน้ารถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้า
ทำหุ่นแปลก
น่าจะเป็น
ของ
ของอินเดียนี่แหละครับ
อินเดียทำเองไหม
ใช่มันเป็นรูป ปีกนกอะไรสักอย่าง <coughs> เนี่ยไม่ทันเขาหรอก เขาออกแบบมา กินขาดดูดิ
เท่ดีนะ
เท่ดี
รูปแบบเท่ดี สมัยใหม่ modern
โซนทางนี้ก็ต้องบีบแตรเหมือนกัน ถ้าไม่บีบแตรเนี่ยไม่ใช่ แต่ว่าโซนทางนี้แตรมันจะแปลกๆหน่อยมันไม่เหมือนทางโซนทางโน้น โซนทางโน้นแตรมันจะเป็นเสียงเพลง เต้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 หน่อยนะ
Wait, wait, I'll hey, สวัสดีครับ นิตินครับ
อ๋อนี่ตินเหรอ
นิตินครับ
ไอ้ยานิตินสวัสดีครับมาถึงแล้ว เดินทางปลอดภัยอาจารย์สุนี เดินสะดวกสบาย ครับโอเค ครับครับ ครับสาธุ
อ๋อนี่ตินไม่มาเหรอ
จ้าจ้า
นิตินอยู่เมืองไทย
อาจารย์นิตินไปรอรับอย่างดี
อยู่เมืองไทยไม่มา
อยู่เมืองไทย
I think he's very happy. We can never thank you and my Baini for what you guys did, Bhaiya.
No, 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 nothing. We have not done anything, Bhaiya. I am.
นี่เลยคนที่ประสานงานเราคือนิตินเนี่ยที่อยู่เมืองไทยอ่ะ
อ๋อ
ไปนิมนต์เรา
I sent the photo to Swami just as they reached.
เราไปคุยที่ กุฏิอยู่พัก
And Swami, I said this was arranged by Nitin and his wife and family.
หนึ่งไง
And Swami said, blessings, give them my blessings.
Thank you, dear. Thank you.
It's very
I need that. I'm not feeling well today also.
Oh,
I'm
อื
super
this is
ม
tired of. I was going through the meetings and all. 2 days was like super hectic.
Yeah.
Everybody was here from South America, so it was really.
Make sure I can't, she's Champu's probably at work.
อื
Make sure you said Bhaiya and Bhabhi said
ม ค ล้ายๆกันบรรยากาศ
special thanks to the family and auntie.
ข้าวโพดคั่วข้าวโพด เขาข้าวโพด
It's a big thing for us to bring
คั่วข้าวโพดเผาข้าวโพดย่างเหมือนกัน
five priests
มีครบมีครบโอเค
to ashrams. The blessings for us will go
มีครบ
แต่ว่าอาจจะถนนก็
to our children, Nitin.
ดูเรียบร้อยนิดนึง
อ่า
That's what's happening here. It's huge.
รูปแบบคล้ายกัน
I will talk later.
แต่ว่าดูเป็นระเบียบนิดนึง
Acha beta.
อืม
All right, dear. Sign out.
Sai Ram bacha, Sai Ram.
ส่วนทางนี้ก็จะคล้ายๆกันมารยาทการขับรถเหมือนกันเปียบ
ถ้ามันวิ่งเลนขวาเหมือนเมืองไทย
วิ่งเลนซ้ายเหมือนเรานี่แหละ
เลน
ใช่
เหมือนกัน
ขับขวาก็วิ่งเลนซ้าย ขับซ้ายต้องวิ่งเลนขวา อืม ขับช้า ขับช้าต้องบีบแตร ไม่ใช่บีบแตรไล่นะบีบแตรให้รู้ว่ามีรถข้างหลังจะแซง ถ้าเป็นบ้านเราเราชี้หน้าด่าแล้วนะ
อืม
<laughs> อืม
โอ้หินนี่สวยนี่ภูเขานี่
อ่า
พลิกอีกอ๋อรถดูคา
อืม
คู่
แสดงว่าบ้านนี้ขายรถ
ทำห้องก็เลย เหลือแค่รถทำห้องข้างบนเป็นรถเลย
อืม บรรยากาศ กลิ่นอายก็จะ ออกอินเดียโซนทางนี้ โซนทางใต้ น่าจะใกล้จะถึงแล้วมั้ง หรือว่ายังไง แสดงว่าแถวนี้เป็นจุดพักรถเนี่ย จุดพักรถ
อยู่คา
ที่นี่เหรอ
ใช่ที่แหละที่อาสมที่เขา
อ๋อ
มีงานพิธี
Temple
เขาเรียกอาสมนะ
ฮะ
ไม่เรียก temple เรียกอาสมใช่ไหม
อาสม อาสมภาษา
อาสมก็คืออารามนั่นแหละ
อังกฤษเขาเรียกว่าอะไร อารามอะไร
อารามใช่อารามก็คือวัดนะ
แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้เรียก
เรียกอาสม
วัดเขาเรียกอาสม
อารามนั่นแหละ ถ้าเป็นทาง แถว ทางอินโดนีเซียก็จะเรียกวิหาระ ถ้าไปวัดนะก็เรียกไปวิหาระ วิหารไปวิหาร ไปวิหาร อาราม
ถึง
นี่เรียกอาสม
นี่เราไปอาสม
อาสมก็คือวัดนั่นแหละ
เราไปอาสมก่อนเสร็จแล้วก็เข้าที่พัก
ครับ ดีมาก จะได้เห็นเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย ครับ
Temple.
Yeah.
This is a temple.
อ่าฮะ
This temple still have Lord Rama.
เออ
Lord Rama come here.
ที่
Yeah, this temple.
ยี่เนี่ย
Very old temple.
โอ้
Very old temple.
เดี๋ยว
Lord Rama, Lord Lakshmana,
Visit
Sita visit here.
อืม โอ้โห วัดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยต้องมาเยี่ยมแล้วเนี่ย
Very, very old.
เดี๋ยวมาเยี่ยมเดี๋ยวมาเที่ยว
อืม
เดี๋ยวมาเยี่ยมเนี่ยนะนี่ visit
Lord Rama.
to temple
ครับ
Lord Rama
อ๋อ เข้าทางนี้ก็ได้
ไปดูเที่ยวชมเป็นพระรามเหรอพระรามวัดพระรามเหรอ วัดพระราม รามารามา โอ้มันต้องอ้อมไป อยู่ที่เขา
มืดมาเลยนะ
อืม
เมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงๆอยู่
เออ
พอมัน
เรามีบุญไปตรงไหนฝนตก
พอใกล้จะถึงแล้ว
ต้อนรับต้อนรับ
ฝนจะตกอย่างนี้เลย
ต้อนรับไง
แปลก เมื่อกี้ต้องแดดมันเปรี้ยงอยู่ร้อนๆอยู่เมื่อกี้มันมองเห็นอยู่โน่นมันเมฆก่อตัวแล้ว
ต้อนรับเออ
โน่นนะ
อากาศไม่ร้อนไง
บนยอดเขา
อืม
อ๋อไอเนี่ย
นี่กำลังสร้างนี่ไง
อ่าครับครับ
เนี่ย
your building อะ
Building Sadhguru building there.
ซันกูรู building
เออ
Sadhguru, this one, this one.
โอ้โห
That one, that one. There.
Yeah.
Sadhguru Madhusudan
อื
house. That one.
ม
เยอะเยอะ good good
โอ
<laughs> Good, good.
้
โอ้
big
Hospital.
อืม
ชมนี่
ใหญ่มาก
ใหญ่
โอ้โห
อยู่มีภูเขารับด้วย
อ่า ด้านหลังเป็นภูเขา
อืม เออ
รับวิวภูเขาไง
อืมวิวสวยมากนี่ไงวับ
อืม
โอ้ good
สวย อืม
We're just few minutes away from the gate. Thank you, Bhaiya. Make sure Steve Bhaiya is there. I told Bhabhi to come a bit later
ถึงแล้วเมื่อกี้เห็นป้ายแล้ว
because there's some meeting she was in. But as long as you and Steve Bhaiya is there, it'll
เห็นป้ายแล้วเห็น ป้ายแล้ว
look a little grand, you know? It'll look a little bit more than all the Indians they.
เห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว
Thanks. Okay.
บรรยากาศดี อาจารย์เสน่ห์
Okay.
I like so much.
You like so much.
Yeah.
Okay. <laughs> Ajahn can come again for 23rd November celebration.
โอ้
If Ajahn happy, me and Teacher Sangeeta will bring both of you again.
ได้
We can bring you again.
โอเค
Please, please, it'll be good.
Yeah.
You can give blessings to the hospital,
ติดงาน ครับ
a big hospital.
แล้วก็มีประชาชน the people used to อันนี้อ๋อมีป้ายตรงนี้ นี่
อ๋อเมื่อกี้เราอ้อมมาเข้าด้านหลัง
ใช่ ฮะ
เมื่อกี้เราอ้อมมานั่นเอง
อืม
เป็นเรื่องแปลก เมื่อกี้แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยพอใกล้จะถึงมืดมาเลยเนี่ยโอ้
อืม
อึ๊บ
ลื่นดูแล้วโอเคเลยครับ อืม
ช่วงนี้มันก็หน้าฝน
ใช่
โซน แต่โซนทางนี้ก็จะร้อนให้ส่วนมากเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วมันอยู่ติดทะเล มันอยู่สุด
อืม
ชายทะเลเลย ถ้าขับรถจากนี่ขึ้นไป เดลีมุมไบเนี่ยโอ้โหใช้เวลากี่วันนะเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปอาสมก่อน
สาธุ